สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับ ก็เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ ในวันพฤหัส กลางวันแบบนี้นะครับ แล้วก็กับเฮลิคอปเตอร์ 450 นะครับ ที่ในคลิปที่แล้วที่ผมลงไว้ในเรื่องของการเปลี่ยนกล่องนะครับ จากกล่อง H1 ให้มาเป็นกล่อง K-bar น้ำเงินนะครับ อันนี้จะเป็นของลูกค้านะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามหรือกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้ ที่ผมบอกไปในคราวที่แล้วก็คือว่า ตัวกล่อง H1 เนี่ย พอบินขึ้นมาเนี่ยก็คือคุมอะไรไม่ได้นะครับ มันก็ไหลไปเรื่อยนะฮะเดินหน้าถอยหลังอะไรไม่ได้เลย แล้วก็ผมทำอะไรไม่ได้ผมก็ต้องตัดรอบนะครับ เพื่อจะให้ฮอมันลงมา แต่ตอนที่ลงมาปุ๊บเนี่ยก็คือก็ลงมาตรงๆนะฮะก็ไม่ได้เสียหายเลยมากมาย แต่ครั้งแรกที่ผมบินเนี่ยก็คือมันจะไปฟัน ฟุตบาทนิดนึง เบสก็จะมีรอย นะครับ มีรอยนิดนึง นะครับ แต่ข้างนี้ไม่เป็นไรโดนแค่ข้างเดียวนะครับ แล้วก็ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรเสียหายนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ทำการเซตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ เดี๋ยวจะมาบินตรงหน้าบ้านของผมเนี่ยก็คือ บินฮอปนะครับ แค่นั้นพอนะฮะแล้วก็ หมุนนิดนึงนะครับ เดี๋ยวไปดูอาการบินกันเลยนะฮะ ครับลำนี้นะครับก็จะเป็นไซส์ 450 นะครับ เป็นหางเพลานะครับ เป็นใช้ระบบเพลา torque คิวนะครับ ชุดไฟเนี่ยผมก็จะมาบอกเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะ ก็ ยกพีเป็นของ s a w o k นะครับ3ตัว Receive เนี่ยเป็นของ T8FG นะครับ เป็นตัว S-Bus นะครับ เป็นตัวเล็ก กันหางก็เป็นของ s a w o k นะครับ ตัวสีส้ม มอเตอร์เป็นของ ตอนนี้ผมยี่ห้อเก่า Scorpion นะครับ เหมือน Scorpion เลย นะครับ แต่มันเขียนว่า CK นะครับ แต่ผมว่ามันเหมือน Scorpion เลยนะครับ แล้วก็ speed เนี่ยก็ จะใช้เป็น Hobby Wing นะครับ แต่ว่าลูกค้าไปทำ sink ระบายความร้อนเองนะฮะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็น 50 แอมป์นะครับ 50 แอมป์แต่ว่า ลูกค้าเอาไปใส่ sink ระบายความร้อนเอง นะครับ เพื่อให้มันระบายความร้อนได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้วิทยุนะครับเป็น T8FG นะครับ อันนี้เสาก็จะเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ทีแรกเลยนะฮะ <laughs> นะครับ เปิดวิทยุนะครับ ตัดโฮน แล้วก็เสียบแบตนะครับ รอให้มันเซ็ตตัวนะครับ จึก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 นะฮะ พอเซ็ตตัวแล้วนะครับ ก็เอาไปวาง วางเสร็จแล้วก็บินนะครับ อันนี้ตั้งสไตล์การบินก็คือผมตั้งแบบว่าเป็นแบบมือใหม่เลยนะครับ บินง่ายๆ แล้วก็รอบไม่เยอะ รอบผมตั้งไว้ที่ประมาณ 60 นะครับ ครับ นิ่งๆเลยนะฮะ รอบไม่แรงแล้วก็ไม่เบาจนเกินไปนะครับ รอบพอได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะจัดส่งไปให้ลูกค้าเลยนะฮะ อันนี้ใช้แบตเป็น 3 เซลล์นะครับ 2,200 ของ Fulymax นะครับ ก็บินเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครับก็บินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับ 450 Tarot Pro นะครับ เป็นหางเพลานะครับ ชุดไฟเนี่ยก็บอกไปแล้วข้างต้นนะครับ ก็คือ เป็นชุดไฟแบบนี้นะฮะ แล้วก็ใช้แบตเป็น 2,200 ก็ ตอนที่ใส่ H1 นะครับ บินขึ้นมา มันก็มีปัญหาในเรื่องของการควบคุมนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นที่อะไร calibrate แล้ว calibrate อีก ก็ไม่หายนะครับ จนลูกค้าจะต้องมาใส่เป็นกล่อง K-bar น้ำเงินนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็เซตให้บินได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังหัดเซตหัดซ่อม สงสัยข้อตรงไหนสงสัยตรงไหนก็ทักเข้ามาถามกันได้นะครับ ก็สำหรับ ในวันนี้ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามให้ผมเยอะๆเลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับทำคลิปแบบนี้ ให้เพื่อนๆ แล้วก็อยู่กับเพื่อนๆไปอีกนานแสนนานนะครับ วันนี้ก็เวลาหมดลงแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะจัดส่งลำนี้ให้ลูกค้าเลยนะฮะในวันนี้ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ